สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีวันที่ สิบสี่ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนที่เราจะไปเรียนเนื้อเรื่องของบทที่ สิบสอง เรื่องประชาธิปไตยใบเล็กกันนะคะนักเรียน เรามาเรียนรู้ คำศัพท์บทที่ สิบสอง เรื่องประชาธิปไตยใบเล็กกันก่อนนะคะนักเรียนว่า ในแต่ละคำนั้นมีความหมายว่าอะไรบ้าง คำแรกนะคะนักเรียน กฎกติกา กฎกติกา หมายถึงข้อกำหนดที่บังคับ ให้ปฏิบัติตาม คำที่สอง กฎหมาย กฎหมาย หมายถึงข้อบังคับที่รัฐกำหนดขึ้นเพื่อเป็นเครื่องมือบริหารประเทศ คำที่สาม คัดค้าน คัดค้าน หมายถึงแสดงอาการไม่เห็นด้วย คำที่สี่ คุณสมบัติ คุณสมบัติ หมายถึงคุณลักษณะประจำตัวของบุคคล ต่อไปคำที่ห้านะคะนักเรียน นโยบาย นโยบาย หมายถึง หลักและวิธีปฏิบัติซึ่งถือเป็น แนวดำเนินการ คำที่หก คำนี้อ่านได้สองแบบนะคะนักเรียน แบบแรก ประชาธิปไตย ประชาธิปไตย แบบที่สอง ประชาธิปไตย ประชาธิปไตย หมายถึงระบอบการปกครอง ที่ประชาชนมีสิทธิ คำที่เจ็ด ผู้แทน ผู้แทน หมายถึงผู้ที่ทำหน้าที่เป็นตัวแทนของบุคคลในหน่วยงานต่างๆ ต่อไปคำที่แปด พันเผ่า พันเผ่า หมายถึงพันเผ่านั่นแหละค่ะนักเรียน หรือว่าโดยทั่วไป จะใช้คำว่าเชื้อสาย อย่างเช่น เชื้อสายจีน เชื้อสายมอญ คำที่สิบเอ็ด ระเบียบ ระเบียบ หมายถึงแบบแผนที่วางไว้เป็นแนวปฏิบัติหรือดำเนินการ ต่อไปคำที่สิบสองนะคะนักเรียน คำนี้อ่านได้สองแบบ แบบแรกอ่านว่า รัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญ แบบที่สองอ่านว่า รัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญ หมายถึงบทกฎหมายสูงสุดที่จัดระเบียบการปกครองประเทศ ต่อไปคำที่สิบสามนะคะนักเรียน สมาชิก สมาชิก หมายถึงผู้มีสิทธิและส่วนร่วมในกลุ่ม คำที่สิบสี่ สมัคร สมัคร หมายถึงยื่นความประสงค์ขอเข้าร่วมเป็นสมาชิก คำที่สิบห้านะคะนักเรียน คำว่า สิทธิ สิทธิ หมายถึง อำนาจของบุคคลที่กฎหมายรองรับ ต่อไปคำที่สิบหก สิทธิพิเศษ สิทธิพิเศษ หมายถึง โอกาสที่จะกระทำการใดๆได้เกินกว่าที่กำหนดไว้ อย่างเช่น นักเรียนไปซื้อของแล้วได้รับสิทธิพิเศษ ซื้อของหรือว่าเลือกของก่อนคนอื่นๆ คำที่สิบเจ็ด สันติธรรม สันติธรรม หมายถึง การนำความถูกต้องตามหลักธรรมมาใช้รักษาความสงบ คำที่สิบแปด อนุสาวรีย์ อนุสาวรีย์ หมายถึงสิ่งที่ก่อสร้างระลึกถึงบุคคลหรือเหตุการณ์ต่างๆ คำที่สิบเก้านะคะนักเรียน เท่าเทียม เท่าเทียม หมายถึงความเสมอกัน อย่างเช่นนักเรียนทุกคนนั้นมีสิทธิเท่าเทียมกัน เพราะว่านักเรียนนั้นเป็นนักเรียน คำต่อไปคำสุดท้ายแล้วนะคะนักเรียนคำที่ยี่สิบ แถลงนโยบาย แถลงนโยบาย หมายถึงการแจ้งแนวดำเนินการให้ทุกคนทราบนะคะนักเรียน ต่อไปเป็นแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดบทที่แปด คำศัพท์น่ารู้นะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดแผ่นแรกกันนะคะ คำสั่ง ให้นักเรียนเขียนคำอ่านจากคำศัพท์ที่กำหนดให้ต่อไปนี้ให้ถูกต้อง แล้วก็นักเรียนจะต้องฝึกอ่านคำศัพท์ด้วยนะคะ ข้ออย่างข้อแรกนะคะครูได้ เขียนตัวอย่างให้นักเรียนแล้ว ก็คือข้อแรกอ่านว่ากฎกติกา อ่านว่ากฎกติกา ก็คือให้นักเรียนนะคะ เขียนคำอ่านจากคำศัพท์ที่ครูกำหนดไว้ให้ อย่างข้อแรก ที่ครูได้ทำเป็นตัวอย่างไว้ให้นะคะคำว่ากฎกติกา ครูก็ได้เขียนตัวอย่าง คำอ่านของคำว่ากฎกติกาให้นักเรียน ได้ดูแล้วนะคะ ก็คือกอโอดอกฎกออากะตออิติกออากา ต่อไปข้อที่สองก็คือคำว่ากฎหมาย ก็ให้นักเรียนนะคะนำคำอ่านคำว่ากฎหมายมาเขียน ให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปเป็นตอนที่สองนะคะนักเรียน ตอนที่สองก็คือ ให้นักเรียนนะคะเขียนคำศัพท์และความหมายจากที่กำหนดให้ถูกต้อง ลงในกระดาษรายงานนะคะ นักเรียนคะนักเรียนจะต้องเตรียมกระดาษรายงานหนึ่งแผ่น เพื่อที่จะเขียน คำที่ครูกำหนดให้นะคะ ลงในกระดาษรายงาน นะคะ อย่าง ข้อนี้นะคะครูได้ทำตัวอย่างให้นักเรียนดูแล้วนะคะ ก็คือ ข้อที่หนึ่ง ครูนะคะ ได้กำหนดคำว่า นโยบายมาให้นักเรียน ครูก็ได้เขียนคำศัพท์ที่ถูกต้องแล้วนะคะ ก็คือคำว่านโยบาย แล้วก็ความหมายครูก็ได้เขียนไว้แล้วนะคะ เป็นคำเป็น คำที่ถูกต้องแล้ว สิ่งที่นักเรียนต้องทำก็คือให้นักเรียน อ่านคำอ่านก่อนนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะเขียนคำศัพท์ ลงในช่องว่างนี้ อย่างคำว่าประชาธิปไตย ให้นักเรียนเขียนประคำศัพท์คำว่าประชาธิปไตย ที่ถูกต้องลงในช่องนี้นะคะ และก็ให้นักเรียนนั้นเขียนคำความหมาย ของคำว่าประชาธิปไตยลง ในช่องนี้ ซึ่งนักเรียนนะคะจะต้องลอกโจทย์ลงในกระดาษรายงานและทำในกระดาษรายงานนะคะ ในตอนที่สองนี้ แล้วนำมาส่งคุณครู ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ